โอเคครับหลังจากที่ ผมประกอบตัว เพลา เสร็จนะครับผมก็มาใส่โช้ค4ตัว โช้คท้าย ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมอาจจะเปลี่ยนใช้ของรีซูแต่ตอนนี้ใช้ของ Tamiya ไปก่อน ต่อไปมันจะให้ทำชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์เดี๋ยวผมจะมาประกอบอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ ชุดเกียร์มันจะเป็น part D part D ตรงนี้ นะครับ ทั้งหมดเลย part D เฉพาะถุงนี้ part D เฉพาะถุงนี้เป็นชุดเกียร์ นะครับ พรุ่งนี้มาประกอบกันต่อ วันนี้ขอพักก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว body มันก็หนาใช้ได้นะเหมือนจะ ไม่ทนแต่ก็พอได้นะครับ หน้าก็ ตัวนี้ก็เป็นชุดชักเลี้ยว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกัน โอเคครับ ครับสวัสดีครับมาต่อกันนะฮะจากที่ผมทำ ชุดที่แล้วเป็น part D นะครับก็ ตอนแรกผมประกอบอันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มาประกอบตัวชุดเฟือง แต่ตอนนี้ผมลืมใส่สปริง2ตัวด้านนี้นะครับ2ตัว ก็เดี๋ยวผมจะรื้อใหม่ รื้อแค่ด้านนี้ออก อ๋อคราวที่แล้วผมหาตัวนี้ไม่เจอนะครับตัวแกนตัวนี้ แกนตัวนี้มันจะอยู่ในกล่อง ชุดนี้นะครับอยู่ในกล่องชุดนี้ เปิดมามันจะอยู่ตรงใต้ล้อนี่นะครับ ใต้ยาง อยู่ข้างใต้นี้ ถ้าใครหาไม่เจอก็ ดูเอาใต้นี้นะครับ พอดีโทรคุยกับคุณอ๊อฟแกบอกมา จะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดชุดนี้ออกมา แล้วก็ชุดนี้ มันจะมี part ใสๆที่มันอยู่ในชุดนี้นะครับ เอามาใส่2ตัวเป็นตัวขอบเบลลิ่งนะครับ2ตัว แล้วก็ด้านล่างจะเป็นลูกปืนนะครับ ด้านบนจะเป็นเบลลิ่ง เหล็ก ด้านล่างจะเป็นตลับลูกปืน ผมต้องถอดชุดนี้ออกมาก่อน ดึงมาทั้งหมดเลยก็ได้ครับ แยกกันก่อน เดี๋ยวประกอบใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่ง สปริงชุดนี้มันจะมี4ตัว มีตรงนี้1ตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้1ตรงนี้1แต่ <coughs> ของผม มันมีแค่3มันเหลืออยู่ตัวเดียว สำหรับใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมไม่มี เดี๋ยวผมไปหาสปริงเก่าที่ผม เหมือนผมจะเคยมีเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะครับ